ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวัน ทุกคืน
ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก มือของผู้ให้ย่อมอยู่สูงกว่า มือของผู้รับเสมอ ใจของผู้ให้ย่อมเสียสละมากกว่า ใจของผู้รับ จงเป็นผู้ให้ที่ดี และมีใจสูง ไม่มีสุขใดจะมากไปกว่าการเป็นผู้ให้
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่น
วันนี้รายการเที่ยวแบบมีธรรมจะได้พาท่านผู้ชมไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมสมชาย ไทยผดุงพานิช ซึ่งได้ปรารภว่าจะต้องมาทำบุญถวายเพลที่วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร เพราะรู้สึกระลึกถึงท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติสุธีมาก
ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
คุณหญิงสุชาดา ไทยผดุงพานิช และลูกหลานจึงได้พามาทำบุญที่วัดตามประสงค์ของคุณโยมสมชาย ทางวัดจึงได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ให้ที่พระอุโบสถกลางน้ำต้อนรับคุณโยมสมชาย ไทยผดุงพานิชและครอบครัวอย่างสมเกียรติ ซึ่งเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่พระศาสนาตลอดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
โลกนี้อยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไข้ได้ป่วยครับขอเท่านี้นะครับนะขอลาหลวงพ่อช่วยด้วย
วันนี้ถือว่าโยมได้ปรารภ การทำบุญ อายุครบ7 รอบ 84ของคุณโยมสมชาย ไทยผดุงพานิช ถ้าจะพูดถึง คุณโยม สมชาย ที่มีความ เกี่ยวข้องกับวัดพระนอนจักรี อาตมาพูดได้เลยว่า นะโยมสมชายนี้ ถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณ ต่อ วัดพระนอนจักรสี นะอย่างมาก เป็นผู้ที่มาเติมเต็ม ให้กับนะการ บริหารการพัฒนา นะเปิดวัดพระนอนจักรสี นะโดยที่นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระเทพปยสุธี ตอนที่ได้รับนะอาราธนามารักษาการ เจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรสี ในครั้งพ.ศ. 2540นะ ก็ถือว่าตอนนั้นวัดพระนอนจักรสี นะยังไม่ได้งดงาม เหมือนกับปัจจุบัน นะทั้งทางเข้านะก็ยังแคบอยู่ นะด้วย อานิสงส์ผลบุญ นะหลายๆอย่าง อาตมาก็ นะไม่ สามารถที่จะนะกล่าวถึงหรือพูดถึงได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเพราะอะไร แต่อาตมาบอกได้อย่างเดียวคือ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคุณโยม นะเหตุที่คุณโยมสมชายไทยผดุงพานิช นะได้มีโอกาส มาร่วม นะสร้างบารมี กับองค์หลวงพ่อพระนอนจักรศรีกับพระเดชพระคุณพระเทพวิยสุธี ก็ต้องเท้าความไปถึง ในครั้งหนึ่ง นะตอนนั้น โยมสมชาย กับโยมสุชาดาไทยผดุงพานิชได้มาสร้างโบสถ์ วัดตาเถนใช่ไหมโยมฮะโยมแม่เล็กใช่ไหมวัดตาเถน วัดตาเถนวัดตาเถนก็คืออยู่ที่ อำเภอ พรหมบุรี นะพรหมบุรีในครั้งนั้น นะโยมก็สร้างนะจนแล้วเสร็จ แล้วก็มีกำหนดที่จะ ปิดทองฝังลูกนิมิต แล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปยสุธีในครั้งนั้นยังเป็น พระเมธีปริยัติโยดม นะปริญญาธรรม9ประโยค รักษาการ เจ้าวาดวัดพระนอนจักรศรีเจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีในการจัดการนะปิดทองฝังลูกนิมิต เขาก็ได้อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะท่านเจ้าคุณพระเมธีปริยัติโยดมหรือพระเทพปริยสุธีไปเป็นประธาน ในการตัดหวายลูกนิมิต แล้วหลวงพ่อเราก็เป็นประธาน ในการเจริญพระพุทธมนต์ นะก่อนที่จะ มีพิธีตัดหวายลูกนิมิต นะเจริญพระพุทธมนต์นะเพื่อความเป็นสิริมงคลในงานการนะสมโภชแล้วก็ตัดหวายลูกนิมิต นะ ต้องบอกได้ว่า นะหลวงพ่อเราจัดเต็ม นะหมายถึงว่าสวดบทใหญ่นะสวดธรรมจักร นะตอนนั้นโยมป่าสมชายไม่ได้มานะโยมแม่เล็กมาเป็นประธานแทน นะมาเป็นประธานแทนก็ได้นั่ง นะนั่งฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้เจริญพระพุทธมนต์ นะโดยเฉพาะบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะหลวงพ่อก็ได้สาธยายเจริญพระพุทธมนต์ในงานตัดลูกนิมิตนะของ โยมสมชายโยมสุชาดาที่ได้มาเป็นเจ้าภาพนะพอแล้วเสร็จนะตัดลูกนิมิตอนุโมทนานะจนโยมกลับไปบ้าน
ค่ะ ท่านผู้ชมได้มาฟังพระครูอนุกูลวิริยกิจ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรีวรวิหาร ท่านเล่าประวัติความเป็นมาของพระอุโบสถกลางน้ำวัดพระนอนจักรีวรวิหาร ให้ฟังกันมาถึงตอนนี้ ก็สมควรแก่เวลาแล้วสำหรับใน EP 1 แต่ยังไม่จบนะคะ พระอุโบสถกลางน้ำที่กว้างใหญ่งดงามหลังนี้ เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ติดตามรับฟังกันใน EP 2 ด้วยนะคะ หลวงพี่มะเหมี่ยวจะมาตัดคลิปใน EP 2 ให้ฟังกันอีกโอกาสหน้าค่ะ แล้วพบกันนะคะ